สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หนูเล็กรถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ วันนี้มาพบเจอกันกับเซลหนูเล็กนะคะ ที่นี่ที่เดิมค่ะ บริษัทเพชรยนต์สาขาเสสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ ขออภัยนิดนึงนะ ชินติดอยู่กับสาขาเดิมเสรีไทย หกสิบแปด แต่เสอาสาขานั้นนะคะ เราก็ยังเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าเพียงหนูเล็กมาประจำการที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเป็นสาขาใหญ่ของเรานะคะ รวมแหล่งรถมือสองเกรด เอ ไว้ที่นี่เลยค่ะสำหรับวันนี้ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก่อนที่จะชมคลิปนะคะ หนูเล็กมีรถสวยๆ มาแนะนำให้ชมกันอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าขาเบอร์โทรศัพท์ที่หนูเล็กแจ้งไว้ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 ค่ะ เบอร์นี้กด add ไลน์ได้เลย หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพาชมตัวรถคันนี้กัน ปกติหนูเล็กไม่ค่อยได้รีวิวรถกระบะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยจะถนัด แต่คันนี้โอ้โหเห็นแล้วสวยโดนใจมากค่ะ จะต้องมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมได้เห็นกันนะคะสำหรับเจ้ารถกระบะ สี่ ประตูยกสูงที่ให้ความอึดถึกนะคะ แล้วก็อเนกประสงค์สุดๆเลย กับเจ้ารถ นิสสันนะคะ Nissan navara คันนี้ค่ะ ได้เป็นตัว สองจุดสาม Black Edition สีเทาแลมโบ สีโคตรสวย สีโคตรดีค่ะพี่ๆค่ะ รถอเนกประสงค์ได้เรทดอกเบี้ยเดียวกันกับรถเก๋งเลยค่ะนะคะเดี๋ยวหนูเล็กพาชมสภาพกันรอบๆเลย สำหรับคันนี้นะคะด้านหน้าเลยนะต้องบอกว่าได้เป็นโฉมใหม่มาเลยค่ะพี่ๆค่ะชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์ที่มีโปรเจคเตอร์มาให้ถึง สี่ ดวงด้วยกัน เพราะฉะนั้นความสว่างเนี่ยสว่างจ้าแน่นอน Daytime Running Light มีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าไม่มีสะเก็ดหินเลย ไม่ติดเหลืองสภาพไฟสวยกริบไม่ใช่แค่ด้านซ้ายนะคะ ไล่มาถึงด้านขวา เดี๋ยวก่อนไปถึงด้านขวาค่ะ ดูโลโก้นาวาร่าสีแดงแจ๋แบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงาน ไฟด้านขวาเช่นกันโปรเจคเตอร์ไม่มีสะเก็ดหินไม่มีริ้วรอยค่ะ คันนี้มีกล้องมาให้ด้วย สามร้อยหกสิบ องศานะพี่ๆ หนูเล็กกำลังเล็งอยู่ว่ามันอยู่ตรงหม่องใดนะคะ มีนี่ไง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงโลโก้นิสสันนี่เองนะคะ สวยใหม่พร้อมใช้แน่นอนค่ะ สติกเกอร์ด้านหน้า Black Edition จากโรงงานเลยค่ะ ฝากระโปรงไม่มีคดไม่มีงอค่ะ สภาพสวยใหม่จริงๆ สีสวยมากโดนใจมากค่ะ ล้อแม็กนะคะ ซุ้มล้อก่อนเลย ซุ้มล้อนี่ให้ความแข็งแรงบึกบึนมานะคะ ตัวล้อแม็กได้เป็นแม็กสีดำนะคะริ้วรอยไม่มีค่ะ สภาพแม็กสวยใหม่มากริบๆแบบนี้ ช่วงล่างไม่มีสนิมค่ะ หัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีสนิมเกาะเกิดกึกกังเลยนะ ใหม่มากไม่ใช่รถจมน้ำแน่นอนนะคะ บันไดด้านข้างใหม่ไม่มีรอยถลอกค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีกล้องมาให้สองฝั่งเลยนะเนื่องจากว่าเป็นตัว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานมือเปิดได้สีดำพร้อมกับตัว keyless ภายในคันนี้เขาจะคุมโทนดำนะคะ คุมโทนสีดำแผงประตูสีดำมาเข้ามาข้างในนะคะโอ้โหระบบต่างๆพวงมาลัยได้ multifunction ค่ะคันนี้มาพร้อมเลขไมล์ที่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นยังไม่ได้แจ้งราคาใช่ไหมเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนเลยปี สองพันยี่สิบสาม ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้นะคะอ่ะข้างในค่ะจอกลางนะคะพร้อมกล้องมองหลังค่ะมีมาให้เรียบร้อยเลยกล้องสามร้อยหกสิบกล้องหลังนะคะแอร์ได้แอร์ออโต้ค่ะเกียร์ได้เกียร์ออโต้แบบการฐานเกียร์เป็นสีดำนะคะตัดกันกับสีเงินนะคะดูดีดูลงตัวมากๆเลยค่ะเบาะนั่งได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินตะเข็บได้สีขาวแบบนี้ปีกเบาะไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะหลังคาสีเบจไม่มีรอยยันเจิมเลยค่ะม่านบังแดดมีให้ฝั่งโน้นน่าจะมีกระจกมาให้นะคะขอบประตูขอบยางต่างๆไม่มีเปื่อยยุ่ยค่ะสภาพสวยใหม่แบบนี้เลยนะคะประตูด้านหลัง ฝั่งผู้โดยสารบ้างค่ะคันนี้ปูพรมกระดุมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีแอร์แยกมาให้โอ้โหดูดิรถกระบะสี่ประตูมีแอร์มาให้อย่างนี้มีกล้องมาให้แบบนี้ cruise control มีมาให้นะคะระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆออปชั่นให้มาไม่ห่วงไม่กักเลยตัวเบาะนั่งด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะนั่งสภาพสวยกริบนะคะมีหัวหมอนสามตำแหน่งมีที่พักแขนนะคะและก็มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้อีกสองตำแหน่งแบบนี้ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยเป็นรถครอบครัวได้เลยค่ะสี่ประตูนะคะและเป็นรถอเนกประสงค์ได้เพราะว่าด้านหลังเขามีกระบะมาให้ซุ้มล้อด้านหลังโอ้โหใหญ่โตมโหฬารพร้อมสติกเกอร์ลาย Black Edition เดิมๆสวยๆมาจากโรงงานแบบนี้ค่ะเสารับสัญญาณด้านบนจะเป็นเสารับสัญญาณแบบ shark fin นะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะไล่ฟ้าติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะไฟท้ายเขาได้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยใหม่นะคะแล้วก็กล้องด้านหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานแบบนี้ด้วยค่ะสวยจริงคันนี้นะเซ็นเซอร์มีมาให้สี่จุดตรงราวบันไดนะคะพร้อมกับตัวโลโก้นาวาร่าที่เป็นสีแดงนะคะสวยลงตัวไม่รู้จะพูดคำไหนหล่อเท่สุดๆนะสะโพกด้านซ้ายไม่มีรอยบุบรักยิ้มค่ะถือว่าสมบูรณ์ราวบันไดฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักค่ะสภาพกริบๆเลยนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้อีกนิดนึงนี่ฝั่งเบาะนะคะเบาะฝั่งซ้ายก็โอ้โหไม่มีริ้วรอยค่ะไม่มีชำรุดหรือฉีกขาดเดิมๆมาเลยจากโรงงานนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจนะอยากได้รถกระบะยกสูงสี่ประตูนะคะ Nissan navara Black Edition สีเทาแลมโบสีสวยสีดีแบบนี้นะคะจับต้องได้ค่ะ ห หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเลท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รายได้ขอ สองหมื่นสองพัน เช่าซื้อคนเดียวจบเลย ใครมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงใช้งานกดเลยคันนี้นะคะ ได้เลทเดียวกันกับรถเก๋งแน่นอนค่ะ สีดี อึดถึกทน เครื่อง สองพันสาม เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ออปชั่นล้น สีสวย โอ้โห ทุกอย่าง คันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา สวยหล่อเท่ไม่เหมือนใคร ขับบนท้องถนนมีแต่คนเหลียวมองแน่นอน สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 โทรหาหนูเล็กเบอร์นี้เลย หรือแอดเข้ามาก็ได้ค่ะที่บ้านเขียวเบอร์นี้จะถึงหนูเล็กเลยสายตรงนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ติดตามจนจบคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ